สวัสดีครับ ตามหามวยเด็ดกับผมชูทางด่วนนะครับ วันนี้มวยไทยช่องเจ็ดสีนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก ชอมพลันชัยมวยบูดุดัน หัวจิตหัวใจดีนะครับ อาวุธหลากหลายนะครับ การฟิตซ้อมเตรียมตัวดีนะครับ วันนี้มีผมมีบักโจ้อยู่ที่มุมนะครับ คอยสอนคอยติวกันนะครับ จะชนะเพชรโฟกัสนะครับเพชรโฟกัส สิทธานเอกมวยจังหวะฝีมือดีนะครับฝีมือดีมวยคู่นี้ ระหว่างฝีมือ กับพละกำลังนะครับ เจ้าจอมเนี่ยอาวุธหลากหลายกว่านะครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปผมดูแล้วเอาอยู่นะครับจะชนะเพชรโฟกัสสิทธานเอกมวยคู่ที่สองครับจากเพชรวิษณุกลการนะครับมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับในก็มีขวางนะครับอาวุธจุกจิกนะครับ จะแพ้สุดแดนไกลเพชรชินดานะครับเป็นมวยฝีมือนายก็มีขวางอาวุธคล้ายคลึงกันเลยคู่นี้นะครับแต่ว่า ถ้าถลดเจ้าสุดแดนไกลดีกว่านะครับผมดูแล้วเลทเปิดอย่างนี้น่าลงทุนลองไปก่อนนะครับแล้วก็ขยับขยายได้นะครับมวยคู่นี้น่าลองไปที่สุดแดนไกลนะครับเพชรชินดานะครับมีจังหวะออกตัวก็ออกตัวนะครับแล้วก็คู่ต่อไปครับ เมืองลบสอสละชีพนะครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับนอกได้ในดีนะครับ อยู่ในชุดของพี่วอบางระจันแล้วก็ท่านกำนันด้งนะครับมวยมีหน้าเสือตัวเงินเล่นนะครับอา อาวุธ หลักคือเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับ แต่ผมดูแล้วมวยคู่นี้ผมแนะนำให้ซื้อขายนะครับน่าลงทุนเล่นไปที่นรินเดชกอแสงจันทร์นะครับค่ายมวยกอแสงจันทร์หรือของเสีย เสียเปียชั่วโมงนี้ถือว่าทำมวยดีนะครับมวยคู่นี้ผมแนะนำนะครับว่าเล่นซื้อขายอีกคู่หนึ่งนะครับลงทุนลองไปที่นริน ลงทุนเล่นไปที่นรินเดชแล้วก็มีจังหวะก็ออกตัวนะครับนรินเดชนี่เป็นมวยฝีมือนะครับไม่ เป็นมวยฝีมือดี ไอ คิว ดีนะครับ แต่ว่าปลายปลายอาจจะ ยุบได้นะครับเพราะนั้นก็เล่นนรินเดชไปแล้วก็ออกตัวนะครับ มีจังหวะโทษได้โทษนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับค้างคาวแดงหัวลงน้ำแข็งมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธจุกจิกเตะซ้ายนี่ถือว่าเตะแรงมากนะครับเตะแรงมากส่วนเจ้า มังมังกรทองศิษย์นายกทวีปประพงศ์นี่ถือว่าเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแต่สมองมวยเป็นรองมวยคู่นี้นะต้นๆยังไงนะผมรับรองว่าเจ้าค้างคาวแดงไปก่อนแน่นะครับ ดูหน้าแล้วก็ให้ดูราคาดูหน้าเสือประกอบด้วยมวยคู่นี้นะครับต้นๆให้เข้าไปที่ค้างคาวแดงหัวหลวงน้ำแข็งแล้วจะชนะ แล้วครับมังกรทองศิษย์นายกทวีปกระพงนะครับปลายปลายออกตัวนะโต๊ดได้โต๊ดนะครับมวยนะให้ดูหน้าเสือคู่นี้เน้นไว้ดูหน้าเสือตัวเงินการเล่นนะครับต้นต้นในเจ้าค้างคาวแดงไปก่อนนะครับเล่นค้างคาวแดงไปก่อนแล้วก็โต๊ดได้โต๊ดคู่นี้ชอบไปที่ค้างคาวแดงครับ อย่าลืมครับสำหรับท่านที่ไม่มีเว็บใช้ติดต่อมาที่สโบห้าห้าสโบห้าห้าการเงินมั่นคงเบิกถอนยี่สิบสี่ชั่วโมงมีผมชูทางด่วนการันตีคุณภาพย้ำอีกครั้งครับสโบห้าห้าเว็บกีฬาที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับเบิกถอนยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับ บาสเกตบอลสนุกเกอร์มีทุกอย่างกีฬาตรงนั้นมีทุกไอ้คุณเลือกทุกประเภทเลยนะครับอย่าลืมนะนะครับบอกว่าชูทางด่วนแนะนำมาลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกชูทางด่วนแนะนำมาหรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า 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 หนึ่ง นะครับแล้วก็สำหรับมวยหูชูทางด่วน ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 ห้า สาม สมัครกันได้เลยครับตอนนี้สมัครกันได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 ห้า สาม นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการต่อสู้ในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้คนหัวใจเดียวกันนะครับหัวใจพลันชัยช่วยเป็นกำลังใจให้ชอมด้วยสวัสดีครับ